ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นาย Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการสปอยนิยายเรื่องลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ มีป้ายสิทธิ์ทั้งหมดเจ็ดชิ้น หวังหลินได้มาสองชิ้น จากนั้นหลีซานหนึ่งชิ้น จากสำนักเปียวเมียวหนึ่งชิ้น จากสำนักเฮยวนและอีกหนึ่ง จากสำนักชวนเต้า รวมทั้งหมดก็ห้าชิ้น ไม่รวมอีกหนึ่งจากสำนักซากศพ ยังคงเหลืออีกหนึ่งชิ้น หวังหลินครุ่นคิดชั่วขณะ เขาจ้องสำนักทั้งหมดในหุบเขาจูมิ่ง หมดแล้ว แต่ยังไม่พบป้ายสิทธิ์อันสุดท้าย แน่นอนว่าไม่มีกฎที่จะมีคนนำมันไปซ่อนที่ไหนสักแห่ง เขาไม่ได้เดือดร้อนเท่าไหร่นัก นอกจากนั้นเขายังมีห้าชิ้นในเจ็ดชิ้น ซึ่งก็เพียงพอที่จะเป็นจุดปลอดภัยในสนามรบต่างแดน หลังจากหยุดสงสัยเรื่องป้ายสิทธิ์ เขาเริ่มคิดเรื่องการต่อสู้ในอีกสองเดือน อันดับแรกคือเม็ดข้าวสีฟ้าของเขาตอนนี้ได้ฟื้นฟูชิ้นที่เขาใช้ไปก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้ว จนตอนนี้เขากลับมามีสามชิ้นอีกครั้ง หนึ่งชิ้นเป็นเม็ดเดียว ส่วนอีกสองชิ้นมาจากการรวมเม็ดธรรมดาทั้งสองเข้าด้วยกัน หลังจากนำเม็ดทั้งสามเก็บไปอย่างระมัดระวัง หวังหลินคิดเล็กน้อยก่อนจะเริ่มตรวจดูของในกระเป๋า เขาสังหารคนมาหลายคนที่ผ่านมา ดังนั้นจึงยังมีของเยอะแยะมากมาย หลังจากตรวจสอบเป็นเวลานาน หวังหลินหยิบลูกปัดกลมชิ้นหนึ่งออกมา ลูกปัดนี้มีขนาดเพียงหนึ่งในสิบส่วนของกำปั้นเท่านั้น มันเรียบลื่นโดยไม่มีลวดลายใดๆ และมีรอยแตกบางแห่งบนด้านข้าง หลังจากหยิบลูกปัดขึ้นมา ซึ่งช่วยไม่ได้ที่เขาจะคิดถึงบรรพบุรุษประหลาดที่ชื่ออาไทนี่เป็นของขวัญชิ้นแรกที่เขาให้ หวังหลินมองลูกปัดขณะที่สายตาหรี่ขึ้น หลังจากผ่านไปเวลานาน เกิดรอยยิ้มที่มุมปาก ขณะที่เขายิ้มขึ้นอย่างเย็นชา หวังหลินนำลูกปัดกลับใส่กระเป๋า สูดหายใจลึก และปล่อยแสงสีเขียวออกมา กระบี่เหินสีเขียวลอยด้านหน้าเขา ไม่มีการเคลื่อนไหวให้เห็น หวังหลินรู้สึกว่าตั้งแต่ที่พลังปราณเขาได้เปลี่ยนไป มีบางอย่างได้ขัดขวางการควบคุมกระบี่เหิน มันไม่ได้ง่ายดังเช่นครั้งก่อน แม้ว่าพลังของกระบี่เหินเพิ่มขึ้นอย่างมาก กระบี่ที่เขาไม่สามารถควบคุมได้เต็มที่ ก็ไม่ใช่สิ่งที่เขายอมรับได้ ดังนั้นหวังหลินจึงได้ตัดสินใจใช้เวลานี้เพื่อขัดเกลากระบี่อีกครั้ง สองมือสร้างเป็นผนึกขณะที่ส่งพลังปราณออกมาล้อมรอบกระบี่เหินไว้ จากนั้นหวังหลินสัมผัสกระเป๋าและหยิบน้ำเต้าออกมากระบี่เหินเล่มนี้ถูกเขาชำระล้างด้วยโลหิต ดังนั้นเขาจะต้องจ่ายวัตถุดิบจำนวนมากให้มัน เขากัดฟันกรอดแล้วเทน้ำพลังปราณจำนวนหนึ่งในสามส่วนที่เขามีเข้าไป ภายใต้การควบคุมของหวังหลิน น้ำพลังปราณที่เต็มไปด้วยพลังหยินลอยอยู่ในอากาศและควบแน่นจนกลายเป็นน้ำเพียงหนึ่งหยด หยดน้ำนี้ปลดปล่อยคลื่นพลังงานหยินที่ควบคุมถ้ำไว้ในน้ำแข็ง หวังหลินชี้หยดน้ำนี้แล้วมันก็เคลื่อนที่ไปหากระบี่เหินทันที หยดน้ำลอยลงบนปลายกระบี่และไล่ตามจุดสุดด้าม ในไม่ช้ากระบี่เหินก็กลายเป็นคริสตัลใส หวังหลินสูดหายใจลึก เขากัดลิ้นและปล่อยโลหิตออกมา ขณะเดียวกันก็สะบัดมือและโลหิตได้กลายเป็นหมอก จากนั้นปกคลุมกระบี่เหินทั้งด้ามอีกครั้ง หมอกโลหิตค่อยๆเข้าไปในน้ำพลังปราณ ในไม่ช้า น้ำพลังปราณก็ปกคลุมกระบี่เหิน ก็ได้กลายเป็นสีแดง หวังหลินหายใจถี่ เขาปล่อยเลือดออกมาเพิ่มมากขึ้นขณะที่ฝ่ามือสร้างสัญลักษณ์ออกมา แต่ละอันที่สร้าง หวังหลินจะโยนมันไปที่กระบี่เหิน สัญลักษณ์ค่อยๆปรากฏขึ้นทีละตัว หลังจากนั้นไม่นานนัก หวังหลินมองไปที่กระบี่เหิน โดยไม่พูด เขาตีหน้าอกตัวเองขณะที่พลังปราณในร่างกายดุเดือด หวังหลินดันหน้าอกตัวเองเข้าไปอีก และแกนโลหิตกระจายออกมา ใบหน้าหวังหลินซีดเผือก แต่เขาไม่ลังเลที่จะวาดสัญลักษณ์ด้วยเลือดนั้น ขณะที่สัญลักษณ์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับการช่วยเหลือของแกนโลหิต น้ำพลังปราณรอบกระบี่ได้กลายเป็นสีแดงเข้มเรียบร้อยแล้ว และกระทั่งกำลังจะเป็นสีม่วง หลังจากเลือดหยดสุดท้ายรวมไปบนกระบี่เหิน หวังหลินตั้งสมาธิและตะโกนขึ้นทันที รวบรวม เสียงหึ่งหึ่งดังขึ้น พร้อมกับกระบี่เหินสั่นอย่างรุนแรง เริ่มสั่นเร็วขึ้นและเร็วขึ้น หวังหลินไม่ตกใจขณะที่มองไปยังกระบี่เหิน ฝ่ามือสร้างเป็นผนึกอย่างต่อเนื่อง ไม่นานหลังจากนั้น พลังปราณรอบกระบี่เริ่มเดือดขึ้น และปล่อยควันขาวออกมาราวกับน้ำเดือด และยิ่งควันมีมากขึ้น ก็ยิ่งทำให้จำนวนน้ำพลังปราณลดลง ในที่สุดน้ำพลังปราณทั้งหมดก็ได้หายไป เมื่อมองดูกระบี่เหิน แม้มันจะยังสีเขียว แต่คล้ายกับมีเส้นเลือดแดงบนใบกระบี่ ทั้งมันยังลดขนาดลงไปอีกครึ่งจากขนาดเดิม เรื่องที่หวังหลินตกตะลึงที่สุดก็คือ ด้ามจับกระบี่หายไปแล้ว ก่อนหน้านี้ ด้ามจับกระบี่มีสัดส่วนหนึ่งในห้า แต่ตอนนี้มีสัดส่วนเพียงหนึ่งในสิบห้าส่วนของกระบี่ ซึ่งมันไม่นับเป็นด้ามกระบี่แล้ว สิ่งที่หวังหลินไม่รู้ก็คือ กระบี่เหินที่ถูกชำระล้างด้วยเลือดจากเขากำลังวิวัฒนาการอย่างช้าๆ เมื่อการวิวัฒนาการนี้ถึงระยะสุดท้าย กระบี่เหินเล่มนี้จะได้รับคุณสมบัติของขอบเขตหวี และจะมีพลังงานมหาศาล หวังหลินทดสอบกระบี่และพบว่ามันเคลื่อนไหวเร็วมากกว่าเดิมหลายเท่า เมื่อเขาใช้พลังเต็มที่ มันจะเร็วมากจนสายตาไม่สามารถตามได้ทัน เพิ่มด้วยความสามารถในการเคลื่อนย้ายระยะไกล กระบี่เล่มนี้นับได้ว่าน่าสะพรึงกลัวอย่างมาก อย่างน้อยๆ หากเซียนขั้นแตกหน่อที่ไม่มีคุณสมบัติเซียนป้องกันตัว เปิดใช้งานอยู่ ได้โดนโจมตีโดยกระบี่เล่มนี้ รับรองได้ว่าเขาอาจจะมีชีวิตอยู่โดยไม่ครบ สามสิบสอง นี่เป็นพลังของสมบัติเซียนขอบเขตหวี มันสามารถให้คุณสมบัติเซียนข้ามทะลุขอบเขตและเพิ่มถึงขีดสุด แม้เมื่อใช้ต่อต้านกับเซียนขั้นผลิดอก มันยังไม่เพียงพอ หวังหลินเป็นเพียงขั้นสร้างลำต้นเท่านั้น กระทั่งขอบเขตหวีเองก็ยังอ่อนแอเกินไป ขอบเขตหวีจะแสดงพลังที่แท้จริง เมื่อหวังหลินทะลวงผ่านไปจนถึงขั้นผลิดอกเท่านั้น นั่นจะเป็นตอนที่ขอบเขตหวีเริ่มแสดงความโหดร้ายออกมา ตอนนี้กระบี่เหินสีเขียวเล่มเล็กนี้มีความละเอียดมากขึ้น เศษเสี้ยวน้ำแข็งฟ้าปรากฏขึ้นและหายไปจากกระบี่เหิน มันดูแปลกประหลาดไปซะทั้งหมด หวังหลินกลืนกระบี่เหินอีกครั้ง สายตาเขาสว่างขึ้นขณะที่คำนวณเวลา และพบว่าเขาใช้เวลาไปหนึ่งเดือน เพื่อชำระล้างกระบี่ หวังหลินตัดสินใจใช้เวลาที่เหลืออีกหนึ่งเดือน ฝึกฝนข้างในลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า เขามั่นใจว่าจะสามารถทะลวงผ่านถึงขั้นสร้างลำต้นระดับกลางได้ภายในสิ้นเดือน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ